ใส่ถังเนี่ย แช่แข็งไว้นะคะ วิธีเก็บปอเปี๊ยะจอยก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยเนี่ย ให้ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยแบบนี้เลย ลูกค้าประปรายนะคะ คือลูกค้าไม่ค่อยออกจากบ้านเหมือนเมื่อวานเลยนะคะ แต่ความรู้สึกวันนี้จอยนึกว่าแบบจะขายได้น้อยกว่าเมื่อวานนะคะ แต่จริงๆแล้ววันนี้ได้เยอะกว่าเมื่อวาน แม่จะช่วยก็ไม่ยอมให้ช่วยนะ บอกแม่นั่งอยู่เฉยๆเดี๋ยวหนูจัดการให้ เดี๋ยวหนูจัดการเอาไปให้กิน จะต้มกับต้มชาเองก็ไม่ให้ต้มเมื่อกี้ โอ้ยความสุขของแม่ค่ะทุกคน ความสุขเล็กๆน้อยๆลูกทำให้เล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็ชื่นใจแล้วนะคะ ว้าวมาแล้ว ขอบคุณค่ะลูก สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ ตอนนี้เวลา 4 โมงเย็นแล้วนะคะทุกคน วันนี้จะไม่ได้อัดคลิปตั้งแต่เช้าเลย เพราะว่าฝนตกรินทั้งวัน ไม่มีลูกค้าเลยค่ะทุกคนวันนี้ มีค่ะแต่ว่าเข้ามาประปรายมานิดๆหน่อยๆมา แบบชั่วโมงหนึ่งมาคนหนึ่งครึ่งชั่วโมงมาอีก2คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็เลยได้ห่อปอเปี๊ยะไว้ประมาณ เกือบ200ชิ้นวันนี้ เหลือเยอะเลยอะ่ะ ดูดิทุกคน เหลือเยอะเลยจอยก็เลยว่าจะเอามาใส่ ถังเนี่ย แช่แข็งไว้นะคะ มันมีที่เหลืออยู่พอดีก็เลยเดี๋ยวจะแช่ไว้นะคะ วิธี เก็บปอเปี๊ยะจอยก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ถังนี้คือ เวลาเรารู้ว่าเราใส่อะไรก็อย่าไปใส่อย่างอื่นปนนะคะ ก็ใส่เฉพาะปอเปี๊ยะ ใส่แบบนี้เลย ไม่ต้องเรียง ถ้าเรียงมันจะติดกัน เนี่ยใส่แบบนี้เลย แบบเนี้ย ติดก็ติดนิดหน่อยแล้วก็แกะง่าย เนี่ยมันติดกันอยู่แล้วเวลาเราใส่ถังตอนห่อเสร็จใหม่ๆอ่ะ แล้วเราก็มาแกะแล้วก็ โยนโยนโยนใส่ถังแบบนี้เลย ทำอะไรง่ายๆค่ะ อย่าทำให้มันยาก ชีวิตจะได้ง่ายขึ้น เราทำอะไรเรามัวแต่ไปคิดมาก เดี๋ยวมันก็จะยุ่งยากไปหมด ไม่ต้องไปคิดมากค่ะ ทำแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็แช่ช่องแข็งไว้ ก็จะได้แบบนี้เลยเนี่ย ให้ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยแบบนี้เลย ฝนตกรินทั้งวันเลยหนาวมากเลยวันนี้ลูกค้าบ่นกันทุกคนเลย หนาวมากเลยอากาศไม่ดีฝนตก ถ้าใครไม่รู้ว่าอากาศเป็นยังไงช่วงนี้เวลาฝนตกให้นึกถึงเวลาฝนตกบ้านเรานะคะ ช่วงเย็นๆ5 โมง 6 โมงเย็นอย่างเงี้ยแล้วฝนจะตกเนี่ยค่ะมันก็จะหนาวประมาณนั้นนะคะทุกคนก็เป็นประมาณนั้นเนาะอากาศเนาะ กับข้าวเหลือนิดๆหน่อยๆตรงนี้แล้วก็ แกงมัสมั่นจอยทำวันนี้มีแกงมัสมั่นเหลือ ครึ่งหม้อวันนี้แกงมัสมั่นไม่เป็นไรนะคะเวลาจอยทำแล้ว ขายไม่หมดจอยก็จะพรุ่งนี้จอยจะมาอุ่นขายอีกนะคะเพราะว่าแกงมัสมั่นมันไม่เสียนะคะแกงมัสมั่นยิ่งอุ่นยิ่งอร่อย มีลูกค้ามาเหมาเนื้อผัดน้ำมันหอยกล่องสุดท้าย เหลือนิดนึง ให้ลูกค้าเหมาไปเลย Hvor mange saus trenger du? To.
Tre.
Tre.
1 minutt.
Ja. To uten.
Ja.
Ja. Vi fryser saus, det er jo resten, så jeg tar bare to med og to uten og en med.
Tusen hjertelig.
Tusen takk. Ha det bra. เป็นลูกค้าคนสุดท้ายแล้วล่ะเนาะ อันนี้เกี๊ยวทอด ทอดเสร็จแล้วมันแห้งๆ เดี๋ยวไปแจกเด็กแถวนี้ แต่ไม่มีเด็กสักคนเลย <laughs> ฝนตกอะเนาะไม่มีเด็กออกมาเล่นแถวนี้เลย น้อยหายไปไหนหมด โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูยอดกัน ไปค่ะทุกคนกลับบ้านกันค่ะ กลับบ้านกันวันนี้ ยอดวันนี้ที่บอกว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเลย เพราะว่าฝนตกแล้วก็ลูกค้ามาเข้ามาแบบว่าลูกค้าประปรายนะคะ คือลูกค้าไม่ค่อยออกจากบ้านเหมือนเมื่อวานเลยนะคะ แต่ความรู้สึกวันนี้จอยนึกว่าแบบจะขายได้น้อยกว่าเมื่อวานนะคะ แต่จริงๆแล้ววันนี้ได้เยอะกว่าเมื่อวาน 2,000 เมื่อวานได้ 5,000 นะคะ วันนี้ได้ยอด 7,000 นะคะ ทุกคน เดี๋ยวจอยจะไปเข้าร้านสปาแป๊บหนึ่งไปซื้อของให้น้องโซเฟีย พวกอุปกรณ์ทำขนมของเขานะคะ น้องชอบทำขนมมาก เดี๋ยวจะซื้อไปให้เขาทำเขาจะได้แบบว่าไม่หมกมุ่นอยู่กับพวกโทรศัพท์อยู่กับเกมอะไรมากเนาะให้เขามีอะไรทำบ้างนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปรอชมแล้วก็รอชิมกันเลยว่าน้องจะทำออกมาอร่อยไหมนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าเขาจะทำอะไรนะคะ แต่เขาเขียนข้อความมาบอกแล้วว่า แม่ซื้อนู่นนี่นั่นมาให้หนูหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะไปซื้อที่ร้านสปานะคะ
หนูทำอะไร
ไม่รู้
หนูทำอะไรทำขนมแม่ซื้อของมาให้หนูหนูทำอะไร หนูเอามาทำอะไร ชื่ออะไรขนมหนูที่หนูจะทำ
Horn med ost og skinke.
อ๋อ แต่จะบอกให้นะคะทุกคนจะไปอาบน้ำออกมาแล้วจะกะว่าจะมาถ่ายวิดีโอตอนที่เขาทำ เขาไม่ให้ถ่าย ไม่ให้แม่ถ่ายวิดีโอ เขาบอกว่ารอให้ถ่ายตอนเสร็จเลยทีเดียวใช่ไหม รอให้ถ่ายตอนเสร็จเลยทีเดียวเหรอ ไม่ให้ถ่ายด้วย ให้ถ่ายตอนหนูเอามาให้แม่กินเหรอ โอเค ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปแอบ ถ่าย แอบถ่าย <laughs> เนาะแจ็คกี้เนาะ แจ็คกี้นี่แหละค่ะทุกคน ชีวิตประจำวันของจอยก็แม่ค้าเนาะ ก็ทำงานมาถึงบ้านจอยที่ทำให้จอยมี กำลังใจกำลังกายสู้ที่จะทำงานเพื่อครอบครัวก็นี่แหละค่ะ คนนี้ แล้วก็ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยนะคะอีกส่วนหนึ่งก็เป็นคนที่เป็นกำลังใจส่วนหนึ่งก็คือแฟนคลับทุกๆคนนะคะที่เป็นกำลังใจเนาะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านของจอยที่อยู่ที่เมืองไทยนะคะขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวจอยนะคะเป็นกำลังใจมีแต่ความหวังดี เขียนคอมเมนต์มามีแต่ความหวังดีให้จอยกับครอบครัวมาตลอดนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนนะคะสำหรับคลิปนี้จอยกับน้องโซเฟียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแฟนคลับบอกว่าหนูเวลาหนูยิ้มมาหนูน่ารัก ขอบคุณค่ะก่อนเร็ว ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์พูดหน่อยเร็วฝากกดไล
ไลค์
ค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง แม่จอยด้วยนะคะ
แม่จอย จานนะคะ
พูดใหม่ กด Subscribe เอาพูดอย่างนี้ก็ได้ กดติดตาม
กดติดตาม
ให้ช่อง
ให้ช่อง
แม่จอยด้วยนะคะ
แม่จอย ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะแบบว่าเป็นชีวิตเรียวๆของพวกเรานะคะ ไม่ได้แบบตั้งกล้องอะไรหรอกตอนนี้ นะคะส่วนพี่แฟรงก์ก็ยังไม่ได้กลับนะคะพี่แฟรงก์ไปทำงานต่างจังหวัดไป เขาทำงานตามโรงพยาบาลเขามีพวกรถเข็นคนไข้ เตียงคนไข้พังนะคะเขาก็เลยต้องให้พี่แฟรงก์กับ คนที่ทำงานกับพี่แฟรงก์อีกคนนึงไปซ่อมให้ที่ต่างๆนะคะแกก็ต้องขับรถไปหลายที่เลยทีเดียวอาทิตย์นี้นะคะแกก็ออกไปตั้งแต่วันจันทร์เลยนะคะทุกคนวันแกก็บอกว่าจะกลับประมาณวันพฤหัสตอนดึกๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะ แกก็มีความสุขในการทำงานของแกเนาะในงานที่แกทำนะคะแกก็บอกว่างานเนี้ยที่ฉันทำอ่ะฉันก็รู้สึกดีฉันเหมือนกับทั้งทำงานได้เงินด้วยแล้วก็เหมือนกับได้ช่วยคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่ารู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายมีความสุขมากๆนะคะ love love ทุกคนค่ะ อ้าวดูทุกคนน่ากินมากเลย เดี๋ยวจะไปลองชิมเดี๋ยวต้มชา ร้อนๆนะคะแล้วก็ ไปกินกับอันนี้1ชิ้น ดึกแล้วนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกกินชิมให้น้องมีกำลังใจ เดี๋ยวไปชิมกันนะคะ แจ็คกี้รอ แจ็คกี้ยืนมองน้องพี่โซเฟียเตรียม ขนมกับชามาให้แม่ แจ็คกี้ครับ แจ็คกี้ครับ เดี๋ยวให้พี่โซเฟียให้กินชิ้นหนึ่งนะครับ นางได้กลิ่นหอมอบขนมปังไง เพราะน้องโซเฟียทำอบขนมปังมันจะมีพวก ชีสแล้วก็หมูแผ่นนะคะทุกคน มันก็จะหอมๆเนาะเขาก็จะได้กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยโอ้แจ็คกี้ครับ ตาเอ๋ แม่จะช่วยก็ไม่ยอมให้ช่วยนะบอกแม่นั่งอยู่เฉยๆเดี๋ยวหนูจัดการให้ เดี๋ยวหนูจัดการเอาไปให้กิน จะต้มกับต้มชาเองก็ไม่ให้ต้มเมื่อกี้ โอ้ยความสุขของแม่ค่ะทุกคน ความสุขเล็กๆน้อยๆลูกทำให้เล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็ชื่นใจแล้วนะคะ ใครเป็นแฟนคลับน้องแจ็คกี้ก็ดูนะคะเขาเป็น <laughs> ว้าวมาแล้ว ขอบคุณค่ะลูก โอ้นี่ค่ะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน เป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวข้างในจะแกะให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ นี่เนี่ยข้างในจะเป็นชีสกับหมูแผ่นนะคะหมูแผ่นอย่างนี้นะคะ ขนมปังนุ่มๆ กับชาร้อนๆนี่นะคะ พี่ก็อยากกินด้วยเหรอครับเดี๋ยวแม่ให้กินเดี๋ยวให้มันรอเอามันเย็นก่อนนะครับ เดี๋ยวมาชิมดูกันนะคะ ขนมปังนุ่มมาก อร่อย น้องโซเฟียเขาจะชอบทำพวก เกี่ยวกับเบเกอรี่อะไรพวกเนี้ย ค่ะทุกคน ชาร้อนๆอุ่นๆกินเวลาตอนนี้ก็ จะ2 ทุ่มแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะลูกสาวนี่ จะประมาณนี้นะคะ เป็นแบบนี้ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นเมืองไทยเราก็จะมีพวกแบบใส่ฮอทดอกใส่อะไรด้วยอะไรพวกนี้นะคะทุกคน จะเป็นแบบนี้นะคะผลงานของน้องโซเฟีย นางชอบทำอะไรแบบนี้นะ พวกเบเกอรี่อะไรพวกเนี้ย ส่วนแม่ไม่ชอบนะคะ แม่ไม่ชอบทำนะพวกขนมอ่ะ มันก็จะเป็น ความสามารถของน้องโซเฟียนะคะ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย น้องโซเฟียเขาก็จะเย็นสบายแหละของเขาอะ แต่แม่หนาว